ช่วงหลังนี้หลายคนนิยมตัดต่อวิดีโอกันบน iPad นะครับ เพราะว่ามันมีแอปดีๆ ให้เลือกใช้มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นตัว iMovie ที่ติดมากับเครื่องนะครับ หรือว่า KineMaster ที่ว่า Subscribe รายปี แล้วก็ใช้ง่ายมาก ลูกเล่นเยอะ มีเพลงให้เยอะนะครับ หรือถ้าเกิดอยากใช้แบบ Professional เนี่ย ก็จะมี LumaFusion ที่พวกมือโปรเขานิยมใช้กันนะครับ แล้วก็ยูทูบเบอร์หลายช่องก็นิยมใช้ในการตัดต่อคลิปแบบจริงๆจังๆเลยนะ แต่ปัญหาที่ตามมาคือว่าไม่มีแอปไหนที่ว่าจัดการเรื่อง noise ของเสียงได้เลยนะครับ วันนี้ผมเลยมาแนะนำให้รู้จักกับแอปที่เอาไว้จัดการเกี่ยวกับเสียงนะครับ พวก noise หรือว่า background เสียงที่มันรบกวนต่างๆ พวกเสียงลมนะครับ จากการตัดออกไปให้เสียงมันเคลียร์น่าฟังมากขึ้นนะครับ ซึ่งแอปตัวนี้เนี่ยใช้ได้บน iOS ไม่ว่าจะเป็นตัว iPad หรือว่า iPhone นะครับ ใช้ได้หมดเลยนะ แอปที่ว่านี้ชื่อว่า Denoise นะครับ ชื่อตรงไปตรงมาเลยก็คือเอาไว้ลบเสียงรบกวนออกไปนะครับ ตัวราคาเต็มของแอปตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ 1.99 เหรียญ ก็ตีประมาณ 60 บาทนะครับ ซึ่งซื้อมาใช้แล้วถือว่าคุ้มค่ามากๆ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันหน้าตายังไงแล้วมันใช้ยังไงนะครับ หลังจากที่ตั้งเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเห็นแอปตัวนี้ขึ้นมาชื่อว่า Denoise นะครับ กดมาปุ๊บมันก็จะเป็น list รายการวิดีโอต่างๆนะครับ ที่เราต้องการจะเอามาจัดการเรื่องเสียงให้มันมีความเคลียร์ชัดมากขึ้น หรือว่าจัดการ background noise ออกไปนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าตัวแอปนี้เนี่ยมีการจำกัดเรื่องความยาวของวิดีโออยู่นะครับ ซึ่งในแอปเนี่ยไม่ได้ระบุจริงๆจังๆว่ามันจำกัดที่ความยาวเท่าไหร่ แต่ว่าจากที่ผมทดสอบมาเนี่ยถ้าไฟล์มีขนาดใหญ่มากหรือยาวมากๆเนี่ยมันจะไม่สามารถ process ได้ครับ แต่เท่าที่ลองแล้วมันใช้งานได้เลยเนี่ยคือไฟล์วิดีโอที่มีความยาว 15 นาทีใช้งานได้นะครับ วิธีใช้ก็ง่ายๆนะครับ เราก็เลือกไฟล์วิดีโอที่ต้องการเลย สมมติว่าผมเลือกไฟล์ตัวนี้แล้วกัน มันก็จะทำการโหลดไฟล์เข้ามาในตัวโปรแกรมนะครับ ถ้าเกิดไฟล์วิดีโอที่เราเลือกมาเนี่ยมีความยาวมากๆ มันก็จะตัดช่วง preview มาแค่นิดเดียวนะ แต่ว่าเวลามัน process จริงเนี่ย มันจะตัดเสียงรบกวนให้ทั้งคลิปนะครับ หลังจาก process เสร็จแล้วเนี่ย จะเห็นว่าบนหน้าจอเนี่ย จะมีตัววินาทีออกมาบอกนะครับว่าช่วงวินาทีไหนบ้างที่ตัวแอปมันคัดเลือกมาให้แล้ว แล้วมันมองว่าตรงนี้แหละ คือต้นแบบของเสียงรบกวน ก็คือมีเสียงน้อยอย่างเดียวไม่มีเสียงพูดเข้ามาแทรกนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันหามาได้อยู่ 5 จุดนะครับ หรือถ้าเกิดเราไม่ชอบเนี่ยเราก็สามารถทำเองได้นะครับ กดไปที่ตัว wave นะครับ แล้วก็เลือกเลยว่าตรงไหนที่มันเป็นช่วงเสียงรบกวนนะครับอย่างเช่นช่วงนี้เราบอกว่าเป็นเสียงรบกวนนะครับ แต่ผมจะเอาแบบง่ายๆก่อนนะครับ ก่อนอื่นผมจะเปิดให้ฟังเสียงเดิมๆก่อนนะว่ามันจะออกมาประมาณไหนนะครับ
ตอนนี้เราก็อยู่บนชั้นดาดฟ้านะครับ เป็นตามแผนเนี่ยชั้นนี้จะเป็น rooftop ก็จะเป็นโซนอาหารอีกประเภทหนึ่ง แต่ตอนนี้เขายังไม่เปิดให้บริการนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะ process นะครับ ผมขอเลือกวินาทีนี้ละกัน วินาทีที่ 39 มาเป็นต้นแบบของตัวเสียง noise นะครับ กดปุ๊บ แล้วก็เลือก denoise ไปเลย
ตอนนี้เราก็อยู่
เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็
ฟ้านะครับเป็น
อันนี้คือเสียงหลังจากที่ process เรียบร้อยนะครับ
ตอนนี้เราก็อยู่บนชั้นดาดฟ้านะครับ เป็นตามแผนเนี่ยชั้นนี้จะเป็น rooftop ก็จะเป็นโซนอาหารอีกประเภทหนึ่ง แต่ตอนนี้เขายังไม่เปิดให้บริการนะครับ
เราสามารถ toggle สลับฟังได้ว่าเสียงต้นฉบับเป็นยังไง
แต่ว่าเฮียนบก็กรุณาให้ขึ้นมาดูบรรยากาศก่อน
และเสียงที่ ฟิลเตอร์มาแล้วเป็นยังไงนะครับ
ตรงนี้ต้องบอกว่าสวยมาก
แล้วก็สามารถปรับระดับการตัดเสียงรบกวนได้นะครับ มันขึ้น text ให้ดูว่ามีอยู่ 3 ช่วง คือมี weak medium แล้วก็ strong แต่เวลาใช้งานจริงเนี่ย มันเลือกได้แบบตามใจชอบเลยว่าอยากจะตัดเสียงรบกวนแบบ มากน้อยแค่ไหน เรื่องของการตัดเสียง noise นะครับ ที่เขามีให้ปรับระดับเพราะว่าถ้าใครเคยตัดวิดีโอมาก่อนนะครับ จะรู้ว่าการลบเสียงรบกวนออกไปโดยที่แบบ มากเกินความจำเป็นเนี่ย มันทำให้เสียงพูดมันดูบี้แบนไม่น่าฟังนะครับ ฉะนั้นเขาเลยให้เราเลือกเองว่าเราต้องการตัดมากน้อยแค่ไหนนะครับ นอกจากนี้เราสามารถปรับ EQ ได้ด้วยนะครับ ในกรณีที่ว่าเราอยากปรับเสียง ให้มันเป็นแบบอื่นนะเราก็ลากตามใจชอบนะครับ ตัวแอปก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน เพราะว่ามันเกิดมาเพื่อจัดการเสียงน้อยโดยเฉพาะเลยนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปแล้วว่าแอปตัดต่อวิดีโอดีๆบน iPad หรือว่าบน iOS iPhone เนี่ย มันมีหลายอย่างหลายตัวนะครับ แต่แอปที่จัดการเสียงรบกวน เสียงลม เสียง noise เนี่ย มันหาได้ยากมาก ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมทดสอบแล้วแล้วรู้สึกว่ามันดีอยู่ในเกณฑ์ที่ ทำงานได้รับได้นะครับ และราคาก็ถือว่าไม่แพงนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับงานสำหรับคนที่ทำงานจริงจังนะ 60 บาทเนี่ยไม่แพงเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ